สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Volley Crazy สำหรับวันนี้นะคะ รายการ Volley Crazy ของเราก็มีข่าวเกี่ยวกับวงการวอลเลย์บอลมาฝากอีกเช่นเคยค่ะ ชัชชุอร ยูฟ่าทัดดาวนะคะ สุดปังค่ะ ติด top สิบเอ็ด สาม สถิติยอดเยี่ยมวอลเลย์บอลลีกญี่ปุ่น โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ ความเคลื่อนไหวการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง เอส วี League ญี่ปุ่น ฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า โดยมีนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงไทยของเราเล่นอยู่ในลีกนี้ทั้งหมด เจ็ด คนด้วยกันค่ะ ซึ่งสำหรับตารางคะแนนณเวลานี้นะคะ อันดับหนึ่งเป็นของ เดนโซ แอริบี ค่ะ แข่งทั้งหมด สี่ นัดชนะ สี่ แพ้ ศูนย์ มีอยู่ด้วยกัน สิบสอง คะแนนค่ะ อันดับสองเป็น เอสเทโม ริวาเล่ นะคะ แข่ง สี่ นัดชนะ สาม แพ้ หนึ่ง มี เก้า คะแนน อันดับสามเป็น เอ็น อี ซี Red Rocket ของอาชญาพรคงยศค่ะ แข่งทั้งหมด สี่ นัดชนะ สาม แพ้ หนึ่ง มี เก้า คะแนนค่ะ ส่วนอันดับที่สี่นะคะ เป็นของ วิกตอรินะ ฮิเมจิค่ะ ของชัชชุอรโมกศรีนั่นเองค่ะ แข่งทั้งหมด สี่ นัดชนะ สาม แพ้ หนึ่ง มี แปด คะแนนค่ะ ส่วนอันดับที่ห้านะคะ เป็นของโอกายาม่าเซียเก้านะคะ แข่ง สี่ นัดชนะ สอง แพ้ สอง มี เจ็ด คะแนนค่ะ อันดับที่หก เป็นของฮิซามิสึสปริงนะคะ แข่ง สี่ นัดชนะ สอง แพ้ สอง มี เจ็ด คะแนนค่ะ อันดับที่เจ็ดนะคะ เป็นของ พี เอฟ ยู Blue Cats นะคะ ของณัฐนิชาใจแสนและทัดดาวนึกแจ้งนะคะ แข่งทั้งหมด สี่ นัดชนะ สาม แพ้ หนึ่ง มี เจ็ด คะแนนค่ะ อันดับที่แปดนะคะ เป็นของ โอซาก้ามาเวลัสค่ะ แข่ง สอง นัดชนะ สอง แพ้ ศูนย์ มี ห้า คะแนนค่ะ อันดับที่เก้านะคะ เป็นของไซตามะ อาเกโอะ มิดิกส์นะคะ แข่งทั้งหมด สอง นัดชนะ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง มี สาม คะแนนค่ะ ส่วนอันดับที่สิบนะคะ เป็นของ Quincy Kariya ทีมของเตยหัตถยาบำรุงสุขนั่นเองนะคะ แข่งทั้งหมด สอง นัด ชนะ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง มี สอง คะแนนค่ะ และอันดับที่สิบเอ็ดนะคะ เป็นของ โทเรโรสชิงะ แข่งทั้งหมด สี่ นัด ชนะ ศูนย์ แพ้ สี่ มี หนึ่ง คะแนนค่ะ และอันดับที่สิบสองนะคะ เป็นอารันมาเรยามากาตะนะคะ ของน้องดลพรสินโพนั่นเองค่ะ หรือว่าน้องยูฟ่า แข่งทั้งหมด สี่ นัด ชนะ ศูนย์ แพ้ สี่ มี หนึ่ง คะแนนค่ะ ส่วนทีมคุโรเบะทีมเก่าของน้องบีมนะคะ คุโรเบะอควาแฟรี่ แข่งทั้งหมด สี่ นัด ชนะ ศูนย์ แพ้ สี่ มี หนึ่ง คะแนนค่ะ และอันดับสุดท้ายนะคะ กุมมะกรีนสวิงนะคะ ของน้องไก่วิมลรัตนพันธ์ แข่ง สอง นัด ชนะ ศูนย์ แพ้ สอง มี ศูนย์ คะแนนค่ะ โดยผลปรากฏว่าชัชชุอรโมกศรีนะคะ หัวเสาตัวเก่งของทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยของเราเนี่ย รั้งอันดับที่สี่ค่ะ ทำคะแนนรวมสูงสุดอันดับสี่ เสิร์ฟยอดเยี่ยม โดยทำได้ทั้งหมด เจ็ดสิบแปด คะแนนนะคะ แบ่งเป็นเกมรุก หกสิบ สิบแปด เกมบล็อก หก คะแนน และเสิร์ฟเอสอีก สี่ คะแนนค่ะ ส่วนทางด้านยูฟ่าดลพรนะคะ รั้งอันดับที่ สิบเอ็ด ทำคะแนนสูงสุดโดยทำไปได้ ห้าสิบเจ็ด คะแนนค่ะ แบ่งเป็นเกมรุก ห้าสิบสาม เกมบล็อก สาม คะแนน และเกมเสิร์ฟเอส หนึ่ง คะแนนค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังมีทัดดาวนึกแจ้งที่บล็อกได้ แปด คะแนน รั้งอันดับที่ ห้า ของการบล็อกยอดเยี่ยมต่อเซตสูงสุดในลีกญี่ปุ่นในครั้งนี้ด้วยค่ะ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับ สาม สาวไทยของเรานะคะ ที่ทำคะแนนแล้วก็ติดอันดับต้นๆในลีกญี่ปุ่นเลยนะคะ เรียกว่าไม่ธรรมดาจริงๆเลยค่ะ แต่ก็ไม่ใช่มีแค่สามสาวของเรานะคะ ที่แสดงผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในลีกญี่ปุ่น ก็ยังมีสาวๆไทยอีกหลายคนเลยค่ะ ที่ไปเล่นในลีกญี่ปุ่น ยังไงก็อย่าลืมเชียร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเธอกันด้วยนะคะและสำหรับรายการ Volley Crazy เองก็ไม่พลาดที่จะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับวงการวอลเลย์บอลให้แฟนๆวอลเลย์บอลได้รับทราบกันอย่างแน่นอนค่ะ และก่อนที่จะจบคลิปนี้นะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง YouTube ของ ChanisCHANNEL ด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีค่ะ